เวียงแก่น เชียงรายครับทุกคน ช่วงสายๆครับของวันที่ยี่สิบสามกรกฎาคมครับสองห้าหกแปด ตอนนี้เวลาประมาณสิบโมงนะครับทุกคน ถนนข้างหน้าถูกตัดขาดหมดแล้วนะ นี่ครับ ตรงสะพานก็ใกล้จะขึ้นแล้ว ขอบสะพานประมาณหนึ่งเมตรนะครับทุกคน ไปไม่ได้นะรถไปไม่ได้แล้ว ครับถนนข้างหน้านี่ครับถูกตัดขาดไปแล้วทุกคน น้ำงาวครับ อิทธิพลของพายุวิภาเนาะ ไปไม่ได้ทุกคนไปไม่ได้แล้วต้องกลับรถมานะครับข้างหน้าน้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วนะครับข้างหน้าเนาะ น้ำสูงประมาณหนึ่งเมตรแล้วนะทุกคนนี่ครับ เออล้นเลยครับจุดนี้ปีที่แล้วท่วมหมดแล้วนะ ปีที่แล้วท่วมหมดแล้วนะครับ ยี่สิบสามกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดทุกคนครับเนี่ยรถต้องกลับรถมาแล้วครับไปไม่ได้แล้วนะ ต้องกลับรถกันแล้วครับน้ำท่วมข้างหน้าประมาณหนึ่งเมตรแล้วทุกคน น้ำยังเพิ่มระดับขึ้นเรื่อยๆนะครับ